เท่ากับ เขา เขา if นี่เขา if อ่านี่อย่าดองเละนี่ช่องนี้ช่องอะไรกันนี่ อะไรนี่ B แล้ว C ที่ตอนลากยาวเลยนะยี่จะมาเอง ถึงยี่สิบห้าอะไร ยี่สิบห้าบัตเตอร์ ลูกน้ำ อ่าลูกน้ำลูกน้ำdah atau apa คอลัน คอลันใส่คำใส่คำว่านะ h
Nine.
ใส่คำว่านาย
Ada kolam pula.
นายแล้วก็กด enter อ่ามันจะขึ้นสิบสองคนมันคำนวณอัตโนมัติส่วนช่องนี้คือ ผู้หญิงคือนางสาวเราก๊อปจากนี้
เออ ingat dah. Mesti tak ekor ni. Tapi kita nak ambil ekor ni
อาจารย์ส่งแล้วครับอ๋อดูอย่างมา
เราก็ก๊อปตัวนี้
Mana saya tak ada ni, Mak? Eh, Mak.
อ่ะ
Tak ada ni.
ไอ้ตอนนี้ไอ้ตอนนี้ว่าเกสกิ
Eh?
ไอ้ตอนนี้ว่าเกตาดอ
Oh ni.
อ่า
Mari mak wak ni.
บ้านนี้ada buat ni.
Oh, waktu ni mai.
Atau wage. Masuk masuk masuk. Duk wage นางก็เพราะนี่นางสาวใช่ไหม
ช่องว่าผม
เห็นแล้วอ่ะ
B C
นางสาว ก็ก็ enter เลย
กันนะ
Dia mi dia mi ก็ทำตรงนี้นะอ่ะ
Hai.
Buat ni ni apa?
Pak Chow ni pak belah dah.
Translate-nya ni malah. Lah boleh masuk lah.
Soal ke translate ngok amak.
Lembek nak wage.
Tengah. Eh.
Langsung lah.
Kan ni
ถ้า A ก็ A ก็ช่องนี้ ช่องนี้
Oh,
พิมพ์คำว่า เท่ากับเลยเลย เท่ากับ เขา if นี่เขา if เขา if เขา if นี่อ่าเสีย เขา if ก็ว่านี่ อันนี้ย้อนกลับก่อน
นี่ E
ชิบหายแล้ว
B E อ่ะนี่
ลบก่อนตัวนี้
สอง B สอง B ที่ไหนวะ
อันนี้คือช่องนี้ ช่องนี้เขาเท่ากับก่อน เท่ากับปะโตเขา เขา if Dah, lepas tu kita tik ช่องนี้ dah, tik ช่องนี้นี่ya E ni ya. Ni ช่อง E ว่าdah. Kita แค่ลากตัวนี้ Sampai sini. Sampai ยี่สิบแปดdah. Lepas tu uh, lepas tu ลูกน้ำ แล้วก็ใส่ ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนภาษา ไอช่องนี้เราใส่ A ช่องนี้เราใส่ A ก็กด enter มันจะได้เก้าคน ช่องนี้pulaช่องนี้ตะก๊อปช่องนี้ ก็ช่องนี้
Tadi buat con if
อ่า
ลากนางสาวนางกก็
ว่าว่า A pula นี่ A อันนี้ฮะ B kita อันนี้kita mainช่องนี้pulaเราเลยตัดช่องนี้lah ni นางสาวไปตัดช่องนี้ Atau maiช่อง E pula saat niช่อง B
Mengadil mui.
อ่านี่ อันนี้คือ B อ่ะ B อ๋อ B บวกอันนี้ Tukar di B บวก kita tengok เครื่องหมายอยู่อ่ะ ใช่ละ B แล้วก็บวก ก็ enter อันนี้ได้ห้าคนอันนี้ก็ป่ะนี่ B ก็เปลี่ยนเราวางที่เราก๊อปเมื่อกี้
B aja.
B aja Boleh ni, boleh ni. ส่งแล้วส่งแล้ว งาน ada ชุด ada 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 lah. อันนี้ก็ว่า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 
C buat.
สิ
Dibuat mek apa ni?
Kau B buat ah.
Sana yang anak you.
Dibuat mek apa?
Oi.
Buat mek apa?
สี่บวก อันนี้ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเราต้องไปสูตร ค่าเฉลี่ยไปที่ average
Buat.
เอ้ย
อ่าฉลาดมากเลย หยิบเลย
Ni เฉลี่ยsemua ni.
ฉลาดแบบเฮี้ยเฮี้ย
Ah, dah lah.